สี่ห้าไม่ได้อยู่กับแฟน
อ่า ครับเลิกกับแฟนนะว่ากันง่าย
เออเลิกกันขาด
ปีสี่ห้าเนี่ยอาจารย์ยังเป็นทหารอยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เป็นอาจารย์สอนจบ การศึกษาก็สูงพอสมควรไม่บอก
ไม่บอกนะครับว่าได้ปริญญาตรี
ครับ ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้บอก
ราชภัฏเขาเรียกเด็กเหลือเด่นครับ
เด็กเหลือเด่นอ่า
ครับทีนี้เราก็เลยสุดโต่งมาปีสี่หกปีสี่เจ็ด
อ่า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 สี่หกสี่เจ็ด
ปีสี่หกผมก็ไปหาใช้ชีวิตแบบเพื่อชีวิตอยู่ที่เกาะช้าง
ไม่อาจารย์มีแฟนตอนไหนแล้วก็อยู่ด้วยกัน
มีแฟนตอนปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
เสร็จแล้วก็มาทำร้านตัดผม
ทำร้านตัดผมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าทำเอง
นี่ทำเองใช่ไหม ร้านตัดผมอ่ะทำเอง
อยู่อยู่ที่ New Hair Barber
คือ คือทีแรกเนี่ยไปเป็นลูกน้องเขาก่อน
ครับผมที่เล่าให้ฟังอ่ะคือร้านบ้านพักอยู่
อ่าเป็นลูกน้องเขาเสร็จแล้วก็ออกจากทหารมามาอยู่กับแฟนเสร็จแล้วก็ไปเปิด
อ่า มีแฟนเปิดร้าน
ร้านตัดผมเป็นของอาจารย์อ้อนเอง
ร้าน New Hair Barber หน้าโรงเรียนบวรหน้าที่โคราช
อ๋ออ๋อ
นครราชสีมา
New Hair Barber
เปิดทั้งหมดสี่สิบไอ้สิบเก้าอี้
สิบเก้าอี้โอ้โหไม่ธรรมดา
ลงทุนประมาณสามแสนบาท
สามแสนบาทนี่เงินของอาจารย์อ้อนคนเดียวเลยล้วนๆเลย
คนเดียวเพราะว่าเราเราเราออกจากราชการมาเขาก็ให้เงินแถมๆมาเปิดร้าน
อ๋อ อ๋ออ๋อได้เปิดร้าน
แล้วเราก็เปิดอยู่ในขณะนั้นแล้วก็ยังไปเป็นวิทยากรสอนตัดผมอยู่
ยังมีเงินเดือนกินอยู่ที่ทหารหรืออะไรตรงนั้นว่า
อยู่ที่การศึกษานอกโรงเรียน
อ๋อการศึกษานอกโรงเรียนจะมีเงินเดือนให้อยู่ในการเป็นวิทยากร
เป็นชั่วโมงจ้างเป็นชั่วโมง
อ๋ออ๋อจ้างเป็นชั่วโมงโอเค
เราก็ไปสอนวันรอบค่ำรอบบ่ายอยู่
ก็ถึงว่ามีลูกศิษย์ของอาจารย์อยู่หลายคนที่รู้จักกันอยู่
ครับเขารู้จักหลังวัดป่าสารวันจากศิษย์หลวงพ่อพุธมาก็มาเปิดร้านห้องแอร์อยู่หน้าโรงเรียนบวรแล้วก็ได้เมีย
อืม ครับ
ปีสามสี่ออกลูกปีสามหก
ได้เมียเป็นของตัวเอง
ครับได้เมียเป็นของตัวเองออกออกจดทะเบียนถูกต้องแล้วก็ไปออกลูกปีสามหก
อ่าครับ อืม อืม
ปีสามหกก็กลับ ยุบร้านตัดผม
เพราะอะไรถึงยุบกับร้านตัดผม
เหตุผลเพราะค่าเช่าบ้านเดือนละ หกพัน บาท
หกพันบาทแล้วรายได้เราเราเราไม่ไม่เข้า
ค่าใช้จ่าย รายได้สามแสน
ราย
รายได้สามแสนบาท
เดือนละสามแสนแต่ทีนี้จ่ายลูกน้อง
หักหักค่าใช้จ่ายหักค่าหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด ผู้จัดการคืออาจารย์อ้อนเหลืออยู่ สี่พัน บาท
เดือนสี่พันบาทต่อเดือน
ครับผม
แล้วมันจะอยู่ไงไหวเนาะนี่หักทั้งหมดแล้วใช่ไหมหักทั้งหมดแล้ว
ก็ต้องยุบ ครับต้องยุบต้องยุบร้าน
ครับก็ไม่มีความเข้าใจกับทางแฟนทางอะไรด้วยคือความคิดไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
ครับ ตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะ
อ๋อตอนนี้ยังยังไม่ได้เลิกกันใช่ไหม
ตอนเปิดร้านนี่เขาเป็นแคชเชียร์นะ
อ๋อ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 
แล้วเราไปเลิกกันปีสี่ห้านู่นอันนี้ที่พูดนี่มันปีสามหก
อ๋อปีสี่ห้านี่คือตัดผมมาหลายปีอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ตัดผมหลายปีก็เจริญรุ่งเรืองอยู่ก็พอมีรายได้ทุกเดือนแต่มันน้อยใช่ไหมหรือไง
อันนี้กลับมาอยู่บ้านเพื่อชีวิต
อืม
ปีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนี่มาอยู่เพื่อชีวิต
ไม่ใช่หมายถึงเรายุบร้านนะพูดถึงเรายุบร้านแล้วนะ
ยุบร้านแล้วก็คือจะไปถามย้อนหลังมันก็ไม่อยากพูด
ไม่ไม่ไม่เราไม่ยุบเรายุบร้านเสร็จแล้วก็มาทำเป็นลูกจ้างเขาอีกรอบหรือเปล่า
คำว่าสี่หกกับสามหกคนละแบบนะ
อืมอืมอืม
นี่ย้อนหลังไปสามหกนะ
อ่า
ที่พูดนี่สามหก
อืม
ทีนี้เราเราจะไปสับสนตรงพศคือสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านี่ยังเป็นครูอยู่
อืม
สี่สิบสี่หนึ่งสี่สองนี่ ลาออกจากครูแล้วสี่หนึ่งมาสมัครสสสามเจ็ดมาสมัครสส
เอ้าสมัครสสด้วย
ครับสมัครอยู่แข่งกับชาติชายชุนวันไม่ได้หรอกเขาจ้างลง
ไม่ไม่ไม่เราพูดไม่ได้อันนี้เรา
อืม อืม
ห้ามพูดคือผมก็ไม่รู้หรอก
เออ
อันอันนี้
ไล่พศเอา
ไล่ปสเอาคือ
อืม
การสมัครนี้ถ้าเราไม่มีเงินมีอะไรเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์การต่อสู้กันใน
แต่เราเป็นนักต่อสู้เราสู้ด้วยชีวิตไม่มีเงินก็ลงสมัคร
เราสู้ ไม่ไม่มีเงินเราก็สู้แต่ทีนี้มันเกมการเมืองอ่ะเราเราเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกอันผมก็ไม่เข้าใจ
ถามแบบบู๊หรือถามแบบตอบสนอง
แต่อาจารย์ก็คือไปพาดพิงคนอื่นเยอะหรือเปล่า
ไม่ไม่พลาดไม่พลาดเพราะ
ตอนนั้นไม่พาดพิงใช่ไหม
ไม่มีพลาดพิงใคร
ไม่มีการพาดพิงคือหาหาเสียงแบบตรงๆเลย
ถ้าอยากรู้ว่าประวัติของอาจารย์อ้อนหาเสียงตรงไม่ตรงให้ไปดู ไอ้หมายเหตุปี
เสาธง
ไม่ใช่
ดูเสาธง
จดหมายเหตุปีสองพันห้าร้อย
อืม
สี่สิบเอ็ด
อืม
สี่สิบสามนี่จุดดูจุดหมายเหตุเลยว่าหาเสียงแบบไหน ตรงนั้นตรงนั้นเราอยู่ในเครือข่ายของตรงนั้นเราก็ลาออกจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเราก็มาลงเพื่อชีวิตเรา
อืม ลงสมัครเนาะ
อ่า
ลงสมัคร
พอหลังจากนั้น
อันนี้สมัครสสใช่ไหมอาจารย์สมัครส
เราเลิกกัน ไม่ไม่บอกเพราะว่าให้เขาไปตามเอาในจุดหมายเหตุ
อ่าอ่าให้เขาไปตามในจดหมายเหตุนะ
เราพูดตัดปัญหาออกไป
แล้วก็เราก็เลิกกับแฟน
เลิกกับแฟนปีสี่ห้า
คือมีปัญหาเรื่องเงินกันหรือเปล่าทีนี้ก็เลยมันไม่เข้าใจ
เรื่องส่วนตัวไม่พูดเรื่องเงินทองไม่ว่าแต่ใครล่ะมันก็มีทุกคน
อ่าอ่าไม่ มันมันมันมีเรื่องส่วนตัวกันที่ความไม่เข้าใจกันแล้วก็การเดินทางมันก็ต้องยุติไปเนาะ
ครับ ผมจำได้ทุกพศ
การเดินทางร่วมกันนะเนาะ
ผมผมจำได้ทุกพศ
ครับ
ถ้าคุณถามพศผมตอบเป็นพศได้เลย
เอาไม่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 ถามบสครับโดยรวมๆแล้วก็เราก็แยกกันไปแยกกันไปแล้วอาจารย์มาทำอะไรต่อ หลังจากแยก
อาจารย์ก็ ก็กลับไปอยู่เกาะช้าง
เกาะช้างไปทำอะไร
หากินส่วนตัว
บอกได้ไหมว่าหากินอะไร
หนึ่ง ไปรับจ้างของคุณนายกอง นายกองเขาก็ให้ผม
อืม
ดูแลบ้านจัดสรร จ้างรายเดือนเดือนละหกพันบาทให้เฝ้าบ้านเฉยๆให้นอนเฝ้าบ้าน
อืม อืม
หลังจากปี สี่หก ก็อยู่ได้ปีเดียว
อืม
ออกมาได้เงินมาเท่าไหร่ไม่รู้ขับรถหนีจากเกาะช้างมาโคราชเลย
อืมมามาทำอะไรที่โคราช
มาตัดผมกับ
มาตัดผม
ช่างศักดิ์
อืม
ช่างศักดิ์อยู่หนองไผ่ล้อมหน้าประกันสังคม
ครับผม
ตรงนั้นปี สี่เจ็ดสี่แปดอ่ะ
ครับ
สองปีนี่อยู่ในร้านตัดผม
อืมอืมอืม
เป็นลูกน้องเขา
ฮัลโหล
รับจ้างร้อยละสี่สิบ
เออ อยู่ที่บ้านจานอ้อนเดี๋ยวจะพักกันไปโอเค เดี๋ยวอืมโอเคจะกินข้าวแล้ว
ครับทีนี้หลังจากนั้นมาก็ตัดผมรับจ้างมาตลอด
ครับ อืม
จนกระทั่งผมได้กลับมาอยู่ที่บ้านดงใหญ่ในปีสี่แปด
ครับ
มาอยู่ที่บ้านดงใหญ่ปีสี่แปดก็มีเครื่องมือมาชุดเดียว
เครื่องมือการตัดผมนี่นะมีชุดเดียว
ครับ มีมาชุดเดียว
อ๋อ
พอปีสี่แปดมาตัดผมอยู่ก็ตัดอยู่เดินบ้านตัดธรรมดาจากสี่แปดมาถึงหกห้าหกหกเนี่ยลองคิดดูมันจะกี่ปีแล้วผมถึงมาเป็นอาจารย์อ้อนเดี๋ยวนี้
อาจารย์อ้อนคือผมตั้งให้นะไม่ได้อยากจะเป็นเอาจงอาจารย์นะก็
ครับ ไม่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 
อาจมอะไรเงี้ยได้เยอะอ่า
อาจมไม่ ผมมาอยู่จนกระทั่งจากปีสี่แปดจนกระทั่งถือปีหกห้า
ครับ ขอบคุณทั้ง สามพันสามร้อย user นะครับที่ติดตาม
ครับ ครับอันนี้ผมบอกมาถึงปีหกห้าแล้วนะ
ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์
ผมมาถึงปีหกห้าอาจารย์อ้อนตอนนี้คือออ้อนกันงาช่างหล่ออยู่ใน YouTube
อืม ตอนนี้อ่ามีอาจารย์อ้อนกันงามบางที
ครับ
เราก็อยากแนะนำเนาะไม่ได้ว่าสอนว่าอะไรเราอยากแนะนำอยากบอกเล่าอยากอะไรมีผิดมีถูก
ครับ ครับ
สิ่งที่ดีก็เอาไปสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าเอาไปครับ
ครับผม
มันไม่มีใครบังคับใครหรอกเนาะอาจารย์ในสิ่งพวกนี้
ครับ ถ้าถามผมว่าอนาคตปีหกหกกับปีหกเจ็ดเป็นยังไงผมไม่สามารถตอบได้
อืม เพราะมันเป็นอนาคตและไม่ใช่หมอดู
ใช่ครับ
ครับ
ต้องถามคุณวันชัยนี่จะรู้
ครับ ครับ
ผมเล่น YouTube เป็นหรือว่าผมถ่ายรูปเป็นก็เพราะคุณวันชัยนี่
ครับ
นอกนั้นผม กดไลค์กดแชร์ไม่เป็น
กดไลค์กดแชร์ไม่เป็น
ผมพิมพ์หนังสือก็
ในในการพิมพ์หนังสือก็ยังไม่ทันครับใน YouTube อาจารย์อ้อนบางทีก็ไม่ได้ไปตอบไปอะไรบางทีผมก็ไปตอบแทนอยู่นะครับผม
ไม่ทัน ก็ไม่ทันเขา มีแต่คุณวันชัยนี่ทำ ครับ
ก็ต้องขออภัย
ครับ
ทุกคน
ครับ
ขออภัยทุกคน
นี่คือวันเวลาที่ผ่านมาผมเล่าให้ฟัง
นะวันเวลาที่ผ่านมาแล้วมีความคิดยังไงตอนนี้ณเวลานี้
ณเวลานี้มีความคิดอยู่ว่าหนึ่งอยาก
มีความสุขไหม
มีความสุข
ชีวิต มีความสุขแก่อัตภาพ
แล้วก็อยาก แล้วก็อยากทำหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วคุณวันชัยก็แนะนำไม่ต้องทำให้ถ่าย YouTube
ไม่ต้องไปทำล็อกแต่ YouTube
แล้วก็ลงไปใน YouTube
ลงไปใน YouTube
แล้วณวันนี้ก็คือมีความรู้สึกว่าสบายใจมีความสุข
สบายใจและมีความสุขแล้วครับ
มีเงินใช้ตั้งแต่ร้อยบาทถึงหนึ่งพันบาท
อืม
มีทุกวัน แล้วก็ไม่จน
ขอบคุณครับรางวัลขอบคุณรางวัลที่น้องๆเขาส่งเข้ามานะครับนะครับ
ครับ ครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ ขอบคุณมีหลายรางวัลอยู่นะครับผม
บางทีผมก็ได้บ้างบางทีผมก็ไม่ได้บ้างแต่ผมก็ทำว่าวันหนึ่งนี่ผมได้วันละสองร้อยคูณสามสิบแค่นั้นแหละครับผมทำอยู่ทุกวันนี้อยู่ได้แล้วเงินเดือนผมก็หกร้อย
ก็อยู่ได้แล้วเนาะอันนี้ก็อยู่ได้แล้ว มีเงินเดือนกินแล้ว
ครับ
เอ้ยเรื่องแฟนนี่คิดยังไงคิดว่าเราจะหาไหมหรืออะไรไหม
แล้วถ้า ถ้าใครมาอยู่ด้วยผมก็รับ
ไม่
ถ้าใครไม่มาอยู่ด้วยได้จะกดไลค์กดแชร์ผมก็จะตอบว่า thank you very much
จริงๆ แล้วไซยิดแล้วคิดว่าจะหาแฟนหาอะไรไหมอาจารย์ที่เป็นคนโสดตอนนี้
ความคิดนะคิดอยู่แต่มันไม่ได้หรอกเพราะว่าอายุหกสิบสาม
ไม่ได้แล้วมันมันไม่มีความเข้าใจกันหรอกเนาะคนเราถ้าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขกันอย่างเงี้ยแล้วจะอยู่เพื่ออะไรเนาะ
ไม่ได้หรอก เอาเอาใจมาวัดกันดีกว่าคือกดใจกดแชร์ให้กันดีกว่า
แค่เราคุยกันแค่อะไรผ่านตรงนี้มันมีความสุขตรงนี้ก็โอ้
ครับ
happy แล้วเนาะอาจารย์
พอใจพอใจพอใจมาก
แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ
ครับสิ่ง
อย่าไปคิดอะไรมาก
สิ่งที่ผมชอบที่สุดอนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสามนิ้วหรือสองนิ้วผมก็ไม่สามารถรู้ได้
อืม อืม
อนาคตคือปีหกหกและหกเจ็ด
ครับ
ก็แค่นี้แหละครับสิ่งที่ผมรู้
ครับ
แต่สิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือท่านก็รู้ก็บอกผมมา
ครับ
นี่คืออาจารย์อ้อนครับ
นี่คืออาจารย์อ้อนนะครับผมนี่คืออาจารย์อ้อน
ครับ อยู่ร้านตัดผมช่างอ้อนบาร์เบอร์ครับ
ช่างอ้อนบาร์เบอร์นะครับ
ดูทางซ้ายก็ได้ดูทางขวาก็ได้
ครับ
ถ้าของจริงของแท้มันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่
ครับอ่าอย่างนั้นก็จะขออนุญาตจบไลฟ์ตรงนี้นะครับ
นี่
ก็ขอบคุณทุกคนเอาอวยพรปีใหม่อวยพรปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อันนี้ของจริงครับ ครับ
อ่า ทุกคนก็จะได้พรอันนี้นะครับผม
ทุกคนจะได้พรอันนี้ผมขอให้คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระผู้มีเป็นเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงคุ้มครองชาวเน็ตและชาวไอดอลทุกคนที่ติดตามผมขอให้ไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ตลอด
ครับ ทั้งไม่ติดตามทั้งติดตามทั้งมาดู
ทางครับ ครับขอขอบพระคุณ
ก็
Happy New Year ต่อสู้สู้ๆแล้วก็ให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับ
อย่าเจ็บอย่าจน
ครับขอบคุณ
เฮงเฮงรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม